น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน วันนี้ท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคุณกนกวรรณพันเพชรท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจได้มอบหมายให้ผมนะฮะที่ปรึกษาพิเศษของตำรวจแห่งชาติเป็นตัวแทน ของผู้บัญชาการดับตรและมอบหมายให้คุณอนวัสนันท์วุฒิจรัสธำรงอุปนายกแม่บ้านตำรวจร่วมกับประธานแม่บ้านของสอทประธานแม่บ้านภาคเจ็ดและก็สมุทรสาครท่านผู้การสทสี่ผู้การสมุทรสาคร
ครับ
ท่านผู้กับพื้นที่โคกขามและก็พี่น้องเราทั้งหมดนะครับที่มาในวันนี้ท่านผบ.ตร.ได้มีนโยบายเน้นหนักในเรื่องสวัสดิการข้าราชการตำรวจตั้งแต่ท่านขึ้นมารับตำแหน่งท่านเป็นห่วงใยพี่น้องตำรวจที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ได้เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติและก็เพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สุภาพบุรุษศรีกาจีนะครับและท่านกนกวรรณพันเพชรท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการทำโครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
นะครับตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นทุพพลภาพติดเตียงหรือบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยทั้งเกษียณและรับราชการอยู่เนี่ย
ครับ
ท่านให้ซึ่งเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากครอบครัวตำรวจนะครับก็ขอให้บีเบียร์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มีความมีมีความภูมิใจว่าผู้บัญชาไม่ได้ทอดทิ้งแล้วก็มีภรรยาที่น่ารัก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีลูกที่ดีนะครับก็ขอเป็นพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เอ่อเราประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ร้อยตำรวจโทวันนี้เป็นรองผู้กำกับแล้ว
ครับ
ก็ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้ามานะครับ
ครับ
เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบหก
ครับ
ถือว่าบุคลากรที่มีคุณค่าในเรื่องไอที
ครับ
ได้ทราบเก่งจากท่านกรชัย
ครับแจ้ง
ท่านก็เป็นห่วงท่านรู้ว่าท่านจะมาเยี่ยมเนี่ยเป็นนโยบายขึ้นท่านกรชัยรับผิดชอบโครงการนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับรองแจงซึ่งได้ไปอยู่สมัยท่านเป็นผู้จัดการไซเบอร์
ใช่ครับ
นะครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวจะให้อุปนายกพูดความห่วงใยของท่าน ท่านนายกหน่อยนะครับท่านนายกนิดหนึ่งนิด
ครับ เชิญเลยครับพี่
ค่ะ
หนึ่งเพราะขาดเทป
ครับผม
ค่ะก็ในนามของสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะคุณกนกวรรณพันเพชรนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจได้จัดทำโครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกันด้านตำรวจทุพพลภาพบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ก็มอบหมายให้ดิฉันนางณภัสนันท์วุฒิจรัสธำรงอุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นตัวแทนส่งมอบกำลังใจจากคณะแม่บ้านตำรวจ
ครับ ครับ ครับพี่
ให้กับข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บให้กับน้องเบียร์ในวันนี้นะคะค่ะขอให้มีกำลังใจที่ดีแล้วก็พี่ก็ขอชื่นชมภรรยากับ
ครับพี่ ครับขอบพระคุณครับพี่
เก่งมาก
ลูกด้วยนะคะที่ช่วยกันดูแลเขาให้สดใสค่ะ
น่ารักดูแลพ่อให้ดีลูกนะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปหนึ่งคลิปส่งให้ท่านผบ.กับท่านนายกนะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ